พิธี มาฆบูชา แต่ว่าบังเอิญปีนี้มันแปดสองหน ก็ต้องได้เลื่อนไปเดือนสี่เพ็ญ ต้องเลื่อนมาฆบูชาไป เดือนสี่เพ็ญ เดือนสี่เพ็ญนี่ เป็นกลางเดือน วันนี้เราก็ถือว่า เป็นวันที่คล้าย กับวันที่พระศาสดา ได้ทรงปรงพระชนมายุสังขาร ก็ให้พากันน้อมนึก ถึง พระโอวาทย่อๆของพระองค์ ซึ่ง พระองค์ แก่ภิกษุ สองพันห้าร้อย รูป ตั้งแต่ครั้งนั้น พระโอวาทโดยย่อ ที่ทรงแสดงนั้น ก็ทรงสั่งสอนให้ละความชั่วทำความดี แล้วก็ชำระจิตใจ ให้ผ่องใสสะอาด จากกิเลสบาปธรรมทั้งหลาย อันนี้เป็น โอวาทย่อๆ โอวาทที่ เป็นจำนวนมากๆ นั่นก็มารวมลง ในโอวาทย่อๆสามอย่างนี้เองนะ ไอ้ที่พระพุทธองค์ทรงแสดง ธรรมะหลาย เรื่องหลายรส อันหมู่นั้นนะ ความมุ่งหมายแล้วก็เพื่อที่จะให้ ผู้ฟังทั้งหลายนั้น ได้มาพิจารณาตัวเอง ว่าความชั่วมีในตัวของตนอย่างไรบ้าง เมื่อได้ทราบ คำสอนของพระพุทธองค์แล้วนะ แล้วก็มาพิจารณาดูว่า ความชั่วที่พระศาสดาทรงแสดงไว้นั้นนะ ตนได้ละแล้วหรือยัง หรือว่ายังทำอยู่ นี่แหละ ทรงพระประสงค์ จะให้มาสำรวจตรวจตราดู ตนของตนเองนี่ ให้รู้ให้เข้าใจ ให้รู้เรื่องของตัวเอง หมายความว่าอย่างนั้น เมื่อรู้ว่า บาปอย่างนี้อย่างนี้ตนได้ละมาแล้ว อย่างนี้ยังไม่ได้ละ อย่างนี้ก็จะได้ละบาป ที่มันยังหลงเหลืออยู่นั้น ให้มันหมดไปสิ้นไป แล้วกุศล คุณงามความดีอะไร ที่ตนยังไม่ได้ทำ ก็ดีหรือว่าทำมาแล้วก็ดี ก็ต้องพิจารณาให้รู้ให้เห็น ส่วนใดที่ยังไม่ได้ทำ ก็จะได้พยายามทำให้เกิดให้มีขึ้น เมื่อเรารู้ว่าเรายังไม่ได้ทำ ส่วนใดที่ทำมาแล้ว ก็จะได้พยายามรักษาไว้ ไม่ให้มันเสื่อม อันนี้แหละความมุ่งหมายของโอวาทย่อๆอันนั้นนะ และบัดนี้ การที่ บุคคลจะมาละความชั่วทำความดีได้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงจิตดวงเดียวนี้ หากว่าบุคคลไม่ฝึกฝนอบรมจิตนี้ ให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิลงไป เช่นนี้มันก็ยากที่มันจะมีกำลัง ใจมาละ ความชั่ว แล้วก็ทำความดีให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ดังนั้นแหละในในพระโอวาทย่อๆสามข้อนั้นข้อสุดท้ายจึงว่าการฝึกฝนอบรมจิต ให้ผ่องใสสะอาดเนี่ย นับว่าเป็นคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่มาตรัสรู้ในโลกนี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ไม่ว่าคนในยุคใดสมัยใด ในกัปใดกันใดก็ตามที่ล่วงมาแล้วก็ดี หรือที่จะเกิดต่อไปเบื้องหน้าก็ก็ดี ก็ล้วนตั้งแต่ มีกิเลสตัณหาอวิชชา ต่างๆหมู่นี้แหละ ติดตามมา ตกแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้ มันถึงได้เกิดเป็นรูปเป็นนามอันนี้ขึ้นมา เรียกว่าพูดง่ายๆว่า อวิชชาตัณหานั่นแหละ มันปั่นจิตใจของคนเราให้ จิตนี้ใช้กายทำใช้วาจาพูด ดีบ้างชั่วบ้าง สลับกันไปอย่างนี้ ตกลงว่า คนหนึ่งหนึ่งที่ท่องเที่ยวมาในสงสารเนี่ย เมื่อยังไม่รู้แจ้งในอริยสัจธรรมแล้ว มันก็ทำทั้งกรรมดี ทำทั้งกรรมชั่ว พร้อมกันมา บางคนก็บางชาติก็ทำกรรมดีมากกว่ากรรมชั่ว ก็มี ทีนี้บางชาติก็อาจจะทำกรรมชั่วมากกว่ากรรมดีก็มี มันจะคณนาไม่ได้เลยชีวิตของมนุษย์เรานะ ทั้งนี้ก็เพราะว่า มันยังไม่มีปัญญา ยังไม่มีความรู้ความฉลาด ยังไม่ได้อบรมจิตใจ ให้สงบระงับ ให้ตั้งมั่น อยู่ในกุศลคุณงามความดี เรียกว่าเป็นจิต สามัญธรรมดาทั่วๆไป บัดนี้มันก็เกี่ยวกับการสังคมกันอีกด้วยบัดนี้นะ การคบหาสมาคม บางชาติที่เกิดมา บังเอิญได้มาได้คบกับคนพาลเข้าไป คนพาลก็ชักจูงให้ไปกระทำความชั่ว เช่นนี้มากกว่าการกระทำความดี หลังจากหมดอายุสังขารแล้ว กรรมชั่วนั้นมันก็ นำไปสู่ ทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่ภูมิใดภูมิหนึ่ง มีนรกเป็นต้น บางชาติ เกิดมาในโลกนี้แล้วได้มาพบกับนักปราชญ์บัณฑิต ได้สมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิต นักปราชญ์ท่านก็จะแนะนำให้แต่ทำแต่ความดี ทางใดเป็นทางแห่งความชั่ว ท่านก็จะแนะนำให้ละให้เว้นไป เมื่อได้ปฏิบัติตาม โอวาทของนักปราชญ์นั้นแล้ว ผู้นั้นก็จะได้ มีบุญกุศลเกิดขึ้นในจิตใจของตน มากกว่าบาปในชาตินั้น เรียกว่าเป็นผู้สั่งสมบุญกุศลให้ได้มากกว่าบาป เมื่อหมดอายุสังขารแล้ว บุญกุศลนั้นก็จะนำดวงจิตนี้ไปเกิด ในที่มีความสุขความสบายไป ถ้าเกิดมาเป็นคนก็เรียกว่าเป็นผู้สมบูรณ์ โดยลาภยศสรรเสริญ มีอายุยืนยาวนานมีผิวพรรณผ่องใส มีสติปัญญาดี ก็ด้วยอานิสงส์ที่ ได้คบหาสมาคมกับคนดี คนดีแนะนำให้กระทำความดีได้หลายอย่าง อานิสงส์อันนั้นแหละมันติดตามมา ตกแต่งให้ อย่างผู้ที่ได้มีศรัทธาเข้ามา บวชเรียนในพุทธศาสนาอย่างนี้ ก็เข้าใจว่าแต่ก่อนนั้นก็คงได้ เกิดมา พบพระพุทธศาสนามา ถ้าไม่ได้ออกบวชก็ได้รักษาศีลอุโบสถ การรักษาศีลอุโบสถเสมอไปนี่ ท่านว่าเป็นอุปนิสัยปัจจัย ให้เกิดไปชาติ ต่อไปนั้นก็จะได้บวชเรียนเขียนอ่าน ในพุทธศาสนา เรียกว่าใจน้อมไปในเนกขัมมะบารมี เพราะว่าการรักษาอุโบสถศีลนี่ มันเป็นการ เว้นจากความเพลิดเพลิน มัวเมาในกามคุณทั้งหลาย มีแต่ใจน้อมไปสู่ความสงบระงับ ข้อบัญญัติในอุโบในศีลอุโบสถแปดประการนั้น ในสามข้อตอนปลายนั้น ก็ล้วนตั้งแต่เป็นข้อบัญญัติห้ามเพลิดเพลินในกามคุณทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นแหละอานิสงส์ แห่งการรักษาอุโบสถนี่ มันจึงส่งให้ ให้มีจิตใจน้อมไปในทาง บวช เบื่อหน่ายในการครองเรือน ถ้าว่าผู้ใด ไม่คิดว่าจะรักษาศีลอุโบสถเลยสำหรับผู้ครองเรือนเนี่ย ว่าอย่างมีก็มีแค่ศีลห้า เท่านั้น เมื่อเกิดไปชาติใดภพใดก็จะเป็นผู้ครองเรือนอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่คิดที่จะออกบวช เพราะไม่มี บุญกุศล อันสูงกว่านั้นน่ะ มา กระตุ้นเตือนใจให้คิดน้อมไปในทางเนกขัมมะบารมีดังกล่าวนั้น ก็ได้ครองเรือนอยู่นั้นจนตลอดชีวิต อ่ามัน เรียกว่าบุญกรรมนี่ยุติธรรมมากทีเดียวแหละ ผู้ใดทำบุญกุศลประเภทใด บุญกุศลประเภทนั้นมันก็ทำหน้าที่ของมันไป ตามประเภทของบุญนั่นแหละ ผู้เคยเป็นนักบวชมาแต่ก่อน เอ้า เกิดมาชาตินี้ก็พอใจในการบวช อย่างนั้นแหละ ผู้ที่ชอบใจในการครองเรือนมาแต่ก่อน เกิดมาชาตินี้มันก็มาพอใจในการครองเรือน ผูกพันอยู่กับเรือน ได้ทำบุญทำกุศลไปตามกำลังของผู้ครองเรือน บางท่าน ก็ได้สำเร็จอรหันต์ อยู่ ตอนที่เป็นคฤหัสถ์อยู่นั่นแหละ พอได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จบลงก็สำเร็จอรหันต์เลยก็มี สำเร็จอรหันต์แล้ว มาพิจารณาดูสังขารนี่มัน ชีวิตนี่ไม่มันหมดลงแล้ว ท่านก็ดับขันธ์เข้าสู่นิพพานไปเลย ทีนี้ถ้าพิจารณาเห็นว่า อายุสังขารนี่ยังมีอยู่ ท่านก็ขอบวช กับพระศาสดา เมื่อได้บวชเป็นพระเป็นเจ้าไปแล้ว ก็มีชีวิตอยู่สืบต่อไปได้ จนหมดอายุสังขาร ก็จึงดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานไป แต่ผู้ที่สำเร็จอรหันต์ เป็นคฤหัสถ์นี่มีจำนวนน้อยเดียวไม่มาก ไอ้ผู้สำเร็จอรหันต์ที่ ได้ออกบวชนี่มีมากมาย เพราะฉะนั้นแหละทุกคนให้พึ่งพากันเข้าใจ การประพฤติเนกขัมมะบารมีนี่นะ มันจึงชื่อว่าเป็นการประพฤติที่ใกล้ต่อพระนิพพานไปเลย เพราะว่าพระนิพพานนั่น เป็นสถานที่รองรับ ดวงจิตของบุคคลผู้เห็นโทษในกามคุณทั้งหลาย ผู้เห็นโทษ ในความผูกพัน อะไรต่ออะไรอยู่กับโลกสงสารอันนี้นะ เห็นว่ามันยุ่งเหยิงมันเป็นทุกข์มาก มันมีแต่ทุกข์มันไม่มีสุข คำว่าสุขก็สุขชั่วคราว ไม่ได้สม่ำเสมอไปเลย มีทุกข์นั่นแหละมากกว่าสุขโลกสันนิวาตอันนี้ แต่อาศัย กิเลสตัณหามันย้อมจิตใจของคน ทำให้คนชื่นชมยินดี กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อันโลกสมมุติกันว่าน่ารักใคร่น่าพอใจต่างๆ เหตุที่มันจะยินดีพอใจอยู่กับเพราะ มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของอวิชชาตัณหานี่เอง ผู้ใดที่ไม่ตกอยู่ในอำนาจ ของอวิชชาตัณหานี่ ผู้นั้นจักไม่หลงไหล ไปผูกพันยินดี อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อันโลกเขาสมมติว่าสวยๆงามๆเหล่านั้นเลย เพราะว่า เมื่อเพิกอวิชชาออกจากจิตใจนี้แล้ว วิชาคือความรู้ บังเกิดขึ้นในใจแล้ว มันก็จะมองเห็น รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆเหล่านี้ ก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไป ทั้งที่เป็นส่วนหยาบก็ดีเป็นส่วนปานกลางก็ดี เป็นส่วนละเอียดประณีตบรรจงอย่างไรก็ตาม มันก็มีความเกิดขึ้นแล้วดับไปเหมือนกันหมดเลย ไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนสักหน่อยเดียว เมื่ออวิชชาดับไปวิชาความรู้เกิดขึ้นแล้ว มันก็จะมองเห็นความจริงของสิ่ง ที่ ดวงจิตนี่เคยผูกพันมันมานับชาติไม่ถ้วนแล้วนะ มันจะเห็นแจ้งตามเป็นจริงได้เลยบัดนี้ แต่ที่ยังมันยังผูกพันมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็เพราะมันไม่รู้ มันมันหลงมันเมา เหมือนกับคนเมาเหล้านี่แหละ เมื่อเมาเต็มอัตราแล้วไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรเลย ไม่รู้ผิดรู้ถูกอะไรเลย อยากทำอะไรก็ทำไปอยากพูดอะไรก็พูดไป ไม่รับผิดชอบในการทำการพูดของตนเลย คน เมาเหล้า มันก็ยังพอทำเนา มีเวลาสั่งได้ ง่ายหน่อย ส่วนเมารัก เมาความยินดีพอใจ อยู่ในโลกอันนี้นี่ มันนานหายจริงๆนะ มันนานหายมันเมานานยิ่งกว่าเมาเหล้าอะ แต่มันเมามานี่ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพแล้ว ที่ล่วงแล้วมา ก็ยังไม่ส่างเมาสักที ถ้าว่าพูดถึงความหิว มันก็หิวมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนเหมือนกันที่ล่วงแล้วมา จนมาถึงปัจจุบันนี้ มันก็ยังไม่อิ่ม เนี่ยลองคิดดู แล้วไม่ทราบว่าจะหิวกันไปถึงไหนกันบัดนี้ หิวแล้วรับประทาน รับประทานอิ่มไปแล้วนอนหนึ่งก็อยากอีกก็หิวอีก อ่า ได้ผ้านุ่งผ้าห่มใหม่ๆมา อ้าวดีอกดีใจเอามานุ่งมาห่มเข้าไป เหงื่อใครถูกเข้าไปซักเข้าไป เศร้าหมองไปชำรุดไป อ้าวนอนหนึ่งก็อยากได้คู่ใหม่มา สวมใส่เข้าอีกแล้ว ใช้ไปใช้ไปก็ชำรุดไป แล้วก็เกิดหิวขึ้นมาอีกแล้ว อันนี้เปรียบให้ฟัง ไอ้ความหิวในกามคุณอื่นๆมันก็เหมือนกันนี่แหละเหมือนกันเลย ไม่แปลกกันเลยนั่นแหละ มันหิวอย่างนั้นเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่ามันไม่เที่ยงนั่นเองแหละ ถ้าหากว่ามันเที่ยงแล้วมันก็คงไม่หิวแน่ ได้อะไรมาแล้วก็เที่ยงยั่งยืนไม่มีชำรุดทรุดโทรม ไม่มีเศร้าหมองเลยอย่างนี้นะ มันก็คงไม่หิวกันแหละอ่า มันก็อิ่มอยู่ตลอดเวลาแหละ แต่นี่เพราะเหตุว่ามัน เมื่อได้มาแล้วมันรู้จักชำรุดทรุดโทรมไปมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ก็เลยผิดหวังไปแล้วทีนี้นะ ความหวังของจิตใจที่มันหลงมันเมานั่น ได้อะไรมาตามชอบใจแล้วก็นึกว่าอยากให้ สิ่งเหล่านั้นยั่งยืนตลอดไปไม่อยากให้มันแปรผันไปเลยอย่างนี้นะ แต่แล้วมันไม่เป็นไปตามใจหวังอ่ะ อย่าว่าตั้งแต่วัตถุภายนอกเลย แม้แต่วัตถุภายในคืออัตภาพร่างกายอันนี้ เหมือนกันนะ เมื่อแรกเริ่มใหม่ๆมามันก็รู้สึกว่า เปล่งปลั่งดีรูปร่างกายอันนี้ผิวพรรณวรรณะอะไรก็ผุดพอง เต้นสามศอกออกสามวากินได้นอนหลับ ดีทุกสิ่งทุกอย่าง คันเมื่ออยู่นานปีนานเดือนนานวันเข้ามา เท่าไรไอ้อัตภาพนี่มันก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆดังที่มันปรากฏ ทุกคนนี่แหละ มันก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆไปอย่างนี้นะ แต่สำหรับผู้หลงผู้เมาแล้วมันไม่ได้ความคิด มันไม่ได้พิจารณาเลย มีแต่เมาท่าเดียว เมาในสิ่งที่ตนต้องการที่ตนปรารถนา ตนปรารถนาสิ่งใดใจก็ไปผูกพันอยู่กับสิ่งนั้นแหละ อยากได้สิ่งนั้นมาเป็นของตนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของตน ไม่คำนึงถึงอัตภาพร่างกาย อันเป็นเรือนร่างที่อาศัยของดวงจิตนี่เลย นั่นแน่ เรือนร่างอันนี้มันจะปีปัดแปรปรวนมันจะแตกจะดับเมื่อไรไม่ได้คำนึงถึง เพราะฉะนั้นคนเรามันถึง ละตัณหาความอยากไม่ได้เลย เนื่องจากมันไม่ได้มา ทวนกระแสจิตเข้ามาภายใน มาพิจารณาอัตภาพร่างกายอันนี้ มันไม่พิจารณาเลยอ่ะ เมื่อไม่พิจารณามันก็ไม่เบื่อหน่าย เมื่อเมื่อมันไม่เบื่อหน่ายมันก็ไม่คลายความอยากความปรารถนา ในโลกสงสารอันนี้ บัดนี้เมื่อเวลา ความ เจ็บไข้ไม่สบายมาถึงเข้า นั่นแหละบัดนี้ข้าที่ตนไม่ได้มาพิจารณาร่างกายอันนี้ให้รู้เท่าล่วงหน้าไว้ มันก็มีแต่ความทุกข์ความโศกมีแต่กลัวตายแบบนี้นะ เจ็บหนักเข้ามาแล้วก็กลัวตายแล้ว ใจมันผูกพันอยู่กับสิ่งใดก็เรียกร้องหาสิ่งนั้น เหมือนอย่างไอ้ผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ในอดีตกาลนั่นแหละ ได้สามี เป็นคนดี แต่สามีเป็นคนเมืองอื่น เมื่อแต่งงานกันแล้วสามีก็ พาภรรยามา บ้านตัวเอง สามีนั่นเป็นเป็นเป็นผู้ไปศึกษา ความรู้ทางการยิงธนู ยิงธนูแม่นยำมาก พอพาภรรยาเดินทางมา ระหว่างทางกลางดงไปเจอพวกโจร หมู่หนึ่งมีอยู่ห้าสิบคน โจรเหล่านั้นก็จะมาแย่งเอาภรรยา บัดนี้ ฝ่ายสามีนี่ก็ต่อสู้กับโจรบัดนี้ ยิงโจร ตายไปแล้วสี่ร้อยเอ่อสี่สิบเก้าคน ตายไปแล้วสี่สิบเก้าคน ยังเหลือคนที่ห้าสิบคือนายโจร บัดนี้ยิงก็ไม่ถูกกัน กอดปล้ำกันเข้าไป นายโจรก็ล้มลง ฝ่ายสามีของนางนี่ก็เรียกให้ ภรรยาเอาดาบมาให้ บัดนี้ภรรยาไปเห็น โจรนายนั้นเข้าเกิดรักให้นายโจรนั้น ก็เลยเอาด้ามดาบให้นายโจร เอาปลายดาบให้สามีของตัวเอง นายโจรก็เลยสังหารสามีของตัวเองให้ตายลงไป แล้วบัดนี้ฝ่ายหญิงคนนั้นก็ไปเป็นเมียของนายโจร นายโจรนั้นคิดได้บัดนี้ เอ๊ะ หญิงคนนี้นะ มันเป็นคนหลายใจ กับสามีของตนแท้ๆนะ ยังไม่รักนะ มารักคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นให้ฆ่าสามีของตนเองตาย ถ้าเราเอาหญิงคนนี้ติดตามไป เมื่อหญิงคนนี้ไปเห็นชายอื่น มันก็จะพอใจกับชายอื่นแล้วก็จะ นัดชายอื่นมาฆ่าเราให้ตาย เหมือนกันกับ สามีเก่าของแกนั่นแหละ ว่าแล้วนายโจรก็ ลวงภรรยา บอกว่าเรือที่จะข้ามไปสู่ฝั่งโน้นนะ มันลำเล็ก ขี่ได้คนเดียวเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเธอ จงอยู่ที่ฝั่งนี้ก่อน เราจะเอาสิ่งของนี่ ใส่เรือไป ข้ามไปฝั่งโน้น เมื่อไปถึงฝั่งโน้นแล้วเราเอาสิ่งของออกจากเรือแล้ว เราจะเอาเรือกลับมาเอารับไป ภรรยาก็เชื่อสามี สามีข้ามไปถึงฝั่งโน้นแล้ว ก็ไม่กลับมาเอาภรรยาแล้ววันนี้ ฝ่ายภรรยาก็ เรียกร้องอ้อนวอนขอให้สามี มารับเอายังไงสามีก็ไม่มาเดินหนีไปซ้ำ ฝ่ายภรรยาก็ เรียกร้องหาสามีว่าผัวเอ้ยผัวเอ้ย ไปตามริมแม่น้ำ นั่นเลยไป ตายแล้วก็เลยไปเกิดเป็นนกกาเวาหรือว่านกดุเวา นกดูว่าวมันร้องว่าผัวเอ้ยผัวเอ้ยนั่นนะ นั่นแหละเพราะมันอะไรผัวตั้งแต่อดีตชาติหนหลังนู่น คิดถึงทั้งผัวเก่าแล้วคิดถึงเรื่องผัวใหม่ เอาผัวใหม่ทอดทิ้งแล้ววันนี้ก็คิดถึงผัวเก่า โอ้ยถ้าหากว่าเราเอาด้าม ดาบให้ผัวของเราเสียแล้ว เราก็จะไม่ได้พลัดพรากจากผัวเพิ่นว่า เออวันนี้ก็ร้องไห้คร่ำครวญหาผัว อันนี้แหละขึ้นชื่อว่า บุคคลผู้ที่มีใจผูกพันอยู่ในกามคุณนี้ เป็นจิตใจที่เลาะแหละเหลวไหล ใจไม่ตั้งมั่นเลย พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไปง่าย เพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วทุกคนนะ ให้พึ่งพากันฝึกฝนจิตใจของตน ให้ตั้งมั่นลงไปเป็นสมาธิเจริญปัญญา ให้ แก่กล้าขึ้นไป แล้วก็จะได้รู้แจ้งความจริงของชีวิต ดังพรรณนาให้ฟังมานั่นแหละ เราถึงจะพ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสารอันนี้ได้ ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้